กระบวนการทำงานของธรรมชาติ นะ ที่พระเจ้าทรง ตรัสรู้นะ ที่จริงสำนวนนี้อยู่สองบทก็คือ เรื่องของธรรมนิยาม คือกฎธรรมชาติ อย่างหนึ่ง นะเรื่องของอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาท นะ อีกอันหนึ่งที่พระเจ้าทรงแสดงว่า ตถาคตจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ตาม นะ ธรรมธาตุนี้ก็ดำรงอยู่อย่างนี้นะ เป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้เป็นกฎตายตัวอยู่อย่างนี้นะ อันคำว่าธรรมนิยามนี่แปลว่ากฎธรรมชาติ นะ แปลว่าอะไรแปลว่า รูปนามทั้งหมดเป็นธรรมชาตินะ หรือจะเรียกว่าขันธ์ห้าหรือจะเรียกว่าอายตนะ12ธาตุ18อินทรีย์22อะไรก็แล้วแต่ นะอันนี้คือตัวปรมัตถสัจจะก็คือเป็นความจริงแท้ของเขาอยู่อย่างนั้น นะ แต่ว่า ตัวรูปนามทั้งหมดนั้นอันนี้พูดโดยย่อที่สุดแล้วคือรูปและนามเนี่ยนะ รูปคือสิ่งที่ประสาทสัมผัสทั้งห้า สัมผัสได้อะนะตา จักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาทนะ ตัวประสาทสัมผัสทั้งห้านี้เข้าไปรับรู้ได้นะอันนี้ก็เรียกว่า นะ รูปธรรม นะส่วนที่จิตเข้าไปรับรู้ได้นะก็เรียกว่านามธรรม นะรูปหรือนามหรือรูปธรรมนามธรรมอันเดียวกันนะ ทั้งหมดนี้ มีกระบวนการทำงานทางธรรมชาติ ทั้งสายเกิดและสายดับอยู่ก็คือตัวปฏิจจสมุปบาท นะสายเกิดก็ก่อให้เกิดทุกข์สายดับคือดับทุกข์นะ ทีนี้กระบวนการทำงานของธรรมชาติทั้งหมดเหล่านี้ตกอยู่ใต้กฎธรรมชาติ อีกอย่างหนึ่งก็คือกฎไตรลักษณ์ นะ ก็คือความเป็นของไม่เที่ยงเนี่ยอนิจจตานะ ความเป็นทุกข์นะ นี่คือทุกขตา แล้วก็ความไม่ใช่ตัวตนที่แท้ ที่เรียกว่าอนัตตา นะ คำว่าตาแปลว่าความนะ หรือที่เราคุ้นๆหูคืออนิจจังทุกขังอนัตตานะ อันนี้พูดแบบไทยนะศัพท์ภาษาบาลีไม่มีคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ไหน นะ ทีนี้ เมื่อ รูปนามทั้งหมดนั้นอยู่ใต้กฎของธรรมชาติเนี่ย นะ แม้กระทั่งพระนิพพานเองนะ พระนิพพานเองก็เป็นนามธรรมนะ แต่ว่าต่างกันตรงที่ว่าพระนิพพานนั้นเป็น อสังขตธรรมหรือ นะวิสังขารธรรมนะ จำศัพท์พวกนี้ไว้ก็ดีนะเวลา ฟังธรรมะเราจะได้ไม่งงหรือไปอ่านหนังสือธรรมะจะได้ไม่งง อสังขตะแปลว่าไม่มีอะไรปรุงแต่งหรือวิสังขารคือไร้การปรุงแต่งนะ ก็คือพระนิพพานแต่ก็เป็นนามธรรม นะ ส่วนรูปนามที่เหลือทั้งหมด ยกเว้นพระนิพพานเนี่ยเป็นสังขตธรรมทั้งนั้นคือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมานะหรือเป็นสังขารธรรมคือธรรมที่มี การปรุงแต่งเกิดขึ้นเนี่ยนะมีเหตุปัจจัยนั่นแหละปรุงแต่ง นะ มันสังขารธรรมทั้งหมดนั้น อยู่ใต้กฎของธรรมชาติ ทั้งสามอย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตา นะ ที่เรียกว่ากฎไตรลักษณ์ นะ ส่วนพระนิพพานตกอยู่ใต้กฎ อย่างเดียวคือเอกลักษณ์นะไม่ใช่ไตรนะเอกะคือหนึ่ง นะเอกลักษณ์ก็คือเป็นอนัตตาแต่ว่าเป็นนิจจังเป็นสุขขัง นะเรามักจะเคยได้ยินว่านิพพานังปรมังสุขขังนะนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นะ นั้นพระเจ้า ทรงค้นพบว่าไอ้ตัวกฎธรรมชาติ เหล่านี้มันมีอยู่อย่างนี้นะพระเจ้าจะมีอยู่หรือไม่ก็ตามหรือจะมีใครรู้จักหรือไม่ก็ตามจะมีใครค้นพบหรือไม่ก็ตามเหมือนธาตุอื่นๆทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละ นะเขามีอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วนะ เริ่มมีนักวิทยาศาสตร์มาค้นพบนะธาตุโน้นธาตุนี้ขึ้นมา และน่าจะค้นพบไปเรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นเมื่อค้นพบอย่างนี้แล้วทำยังไง นะครั้นตรัสรู้แล้วนะรู้ทั่วถึงอย่างยิ่งแล้วเนี่ยนะ ก็ทรงตรัสบอก นะทรงแสดงทรงบัญญัติต้องบัญญัติศัพท์ด้วยนะเพราะว่าไอ้ตัวธรรมชาติล้วนๆเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อเฉพาะของมันหรอกไม่มีชื่อเรียก นะคนก็มาตั้งชื่อให้มันถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์เองก็เอาชื่อของคนที่ค้นพบนั่นแหละมาตั้งชื่อใช่ไหม นะ แต่ว่าพระเจ้า ไม่ได้เอาชื่อพระองค์มาตั้งชื่อนะ เอาสภาวะของมันมาตั้งชื่อ แล้วแต่ อย่างเช่น นะจิต คือธรรมชาติที่รู้อารมณ์เจตสิกธรรมชาติที่อาศัยจิตเกิดอย่างนี้เป็นต้น นะ ตั้งชื่อตามสภาวะของเขา นะรูปธรรมชาติที่ นะสลายไป เพราะปัจจัยตรงกันข้ามอย่างนี้เป็นต้น นะ สติเป็นธรรมชาติที่ระลึกรู้ในอารมณ์อย่างนี้นะ วิตกธรรมชาติที่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นี่คือเอาตัวเฉพาะจริงๆ สภาวธรรมจริงมาตั้งชื่อ ยังเรียกชื่อนู้นชื่อนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเวลา นะ ผู้เจ้าทรงบัญญัติ นะเปิดเผยจำแนกแจกแจงทำให้ เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำไปให้ง่ายๆคือทำให้มันง่ายนะฮะ ทำให้มันสามารถจดจำได้พอที่จะสื่อสารกันได้ให้รู้เรื่องนะเพราะไอ้ตัวสภาวธรรมจริงเนี่ยเป็นเรื่องยากที่คนจะเข้าใจ นะแต่พอ นำมาสื่อสาร เอาภาษามาบัญญัติ นะก็ทำให้ นะเข้าใจได้ง่ายขึ้นอันนี้เป็นการศึกษาเบื้องต้นที่เราจะต้องรู้นะ นักภาวนาถ้าไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยก็จบเพแค่นั้นแหละ ขันธ์ห้าคืออะไรก็ไม่รู้เรื่องรูปนามคืออะไรก็ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะ กฎไตรลักษณ์มีอะไรบ้างก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยอย่างเงี้ย นะปฏิบัติไปก็งงไปเวลาเจอสภาวะต่างๆอย่างน้อยก็ควรมีความรู้พื้นฐานพวกนี้ไว้บ้าง นะอันนี้คือบทธรรมนิยามคาถาที่เราสวดกันเมื่อเช้านี้นะ ธรรมนิยามคาถาประเภทอย่างเงี้ยนะในที่นี้มาในอุปาทาสูตรนะ แล้วก็มีอีกเป็นเยอะแยะนะเป็นร้อยสูตรได้นะฮะ ที่กล่าวถึงเรื่องของธรรมนิยามนี้นะที่กล่าวถึงเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ ทีนี้พอมาหน้า34ที่เราสวดการธรรมะคารวาที่คาถาเนี่ย นะมาในอุรุเวลสูตร นะ ที่จริงมาในสองสูตรนะพระสูตรนี้ที่เอามาสวดกันนี่นะ สามบทแรกนะสี่บาทเป็นหนึ่งบทนะสี่บาทก็คือ มี สี่วรรคเนี่ยสี่คาถาสี่ บาทแรกสี่บาทที่สองสี่บาทที่สามเนี่ยนะ มีทั้งหมดสามบทด้วยกัน นะอันนั้นมาใน อุรุเวลสูตรนะพระเจ้าตรัสเรื่องอะไร ตรัสแก่ใคร นะ ก็ท้าวสามบดีพรหมในกราบทูลต่อพระเจ้า นะ ทูลถามพระเจ้าว่า นะพระเจ้านี่เคารพใครบ้าง พระเจ้าก็บอกว่ามองไปทั่ว ทุกทิศแล้วก็ไม่เห็นมีใครที่ควรเคารพเพราะว่าพระองค์นี่ เป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกนะเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเถอะเป็นผู้ที่เหมือนลูกไก่ที่เจาะเอากระเปาะไข่ออกมาเป็นตัวแรก นะ มันจึงนับต้องถือว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ของเขาไปง่ายๆคือเจาะเอา อวิชชาที่มันห่อหุ้มจิตอยู่ออกได้เป็นท่านแรกนี่นะ พระเจ้ายังบอกว่า นะพระเจ้าทุกพระองค์นั้นล้วนเคารพพระธรรม พระธรรมในความหมายนี้คือตัวธรรมชาติทั้งหมดนี่แหละนะ ล้วนแล้วแต่เคารพพระธรรม นะไม่ว่าจะมองมาในทิศไหนก็รักเคารพพระธรรมแต่นี้พระสูตรที่สอง คือ อโยคระชาดก นะมาจากขุททกนิกายชาดกนะชาดกนี่ก็จะเป็น นะเรื่องเล่า ถึงอดีตของพระองค์ท่านว่าพระเจ้าเองเคยเกิดเป็นอะไรมั่งเนี่ย นะ ก็ทรงตรัสถึงเรื่องว่า ธรรมและอธรรม มีผลเหมือนกันสองอย่างหาไม่ได้นะ อธรรมนำไปนรกธรรมนำให้ถึงสุคติทีนี้ไอ้อธรรมกับธรรมในความหมายเงี้ย ปกติแล้วคำว่าธรรมนี่เป็นคำกลาง นะ กุศลธรรมก็ได้อกุศลธรรมก็ได้อัพยากตธรรมก็ได้ที่เราเคยได้ยินนะแต่ในพระสูตรเนี่ยความหมายต่างตรงที่ว่า ท่านใช้คำว่าธรรมและอธรรมตรงกันข้ามกันอย่างนี้ ธรรมในที่นี้หมายถึงกุศลธรรมส่วนอธรรมหมายถึงอกุศลธรรม โดยตรงนะฮะ แล้วก็ ทรงตรัสว่าธรรมนั่นแหละรักษาผู้ประพฤติธรรม นะธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้นะธัมโมสุจินโนสุขมาวหาตินะ สุจินโนคือประพฤติดีแล้วนั่นแหละนะ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนี่เป็นอานิสงส์คือผลประโยชน์ที่จะพึงได้รับจากการประพฤติธรรม นะอันนี้พระสูตรนี้ตรัสไว้บทกล่าวโดยสรุปแค่นี้ นะส่วนโอวาทปาติโมกข์นั้นนะเกิดขึ้นเมื่อ นะพระเจ้า นะมีหมู่สงฆ์นะ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายในวันมาฆบูชา นะยุคนั้นยังไม่มีพระวินัยแม้แต่ข้อเดียวนะล้วนแล้วแต่มีแต่พระอรหันต์ทั้งนั้น มารวมกันนะ 1,000 ก็เป็นกลุ่มของ นะ อุรุเวลกัสสปะ นาทีกัสสปะขยากัสสปะนะ พันองค์ด้วยกันนะที่ เป็นกลุ่มของนักบวชกลุ่มใหญ่ที่มีคนนับถือมากนะ พระเจ้าไปโปรดเป็นชุดแรกแล้วก็มีกลุ่มของ พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ อีก250รูปนะ มาพร้อมกัน นะวันนั้นพระเจ้าจึงได้แสดงปฏิโมกข์ปฏิโมกข์นี่แปลว่าหลัก นะทำมันเป็นหลักนั้นเถอะ นะเพื่อที่ให้ พระอรหันต์ในยุคนั้นท่านยึดถือเป็นหลักในการที่จะดำรงชีวิตอยู่หรือเป็นหลักในการที่จะเผยแผ่พระธรรม ในที่นี้ท่านแบ่งไว้เป็น หลัก3อย่างหลักการมีอยู่3อย่างก็คือทำดีเว้นชั่วแล้วก็ทำใจให้ผ่องใส นะ ซึ่งเรามักจะชอบเอามาเรียกกันว่าอันนี้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ที่จริงพระเจ้าไม่ได้ตรัสไว้ตรงไหนว่าตรงไหนเป็นหัวใจพุทธศาสนา ถ้าจะเอาแบบรวบรัดสุดยอดจริงๆก็คือ นะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะถ้าเราจะอ้างว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาจริงๆนะ ที่จริงแล้วการทำดีเว้นชั่ว ทำใจให้ผ่องใส นะอยู่ในขั้นของ ระดับศีลธรรม ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะระดับจริยธรรมนะถ้าพูดศัพท์ใหม่ๆหน่อยถ้าภาษาดั้งเดิมจริงก็เรียกศีลธรรม นะเป็นสิ่งที่คนทั่วไปควรจะกระทำกัน นะแต่ท่านชอบเอามาบอกว่านี่คือหัวใจของพระพุทธศาสนา ทีนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นหัวใจของพุทธศาสนาได้ไหมก็ได้ นะเพราะมันจะต่างจาก ลัทธิศาสนาอื่นตรงที่ว่า ทุกศาสนาสอนให้คนทำดีเว้นชั่วทั้งนั้น นะมีแต่พุทธศาสนาเท่านั้นที่ ให้เราได้ทำใจให้บริสุทธิ์นะไอ้คำว่าผ่องใสในนี้ก็คือ สัจจิตตปริโยทปนังนะทำใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะอันนี้หมายถึงการ นะเจริญ ภาวนานะทั้งสมถะและวิปัสสนาโดยตรง นะอันนี้เป็นหลักการ3อย่าง นะแล้วก็มีอุดมการณ์อีก4ข้อด้วยกันก็คือ ตบะตบะก็คือความเพียรเผากิเลส นะ มีขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งเนี่ยนะตบะตรงนั้นคือทั้งความเพียรทั้งความอดทนรวมกันอยู่ในนั้นเป็นตีติขาขันตินะเป็นขันติชนิดที่ นะอดทนอย่างรุนแรงอดทนต่ออำนาจของกิเลสเนี่ยนะหรือที่ มักจะพูดอยู่เสมอว่า ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำนั่นแหละนะนี่คือตัว ตีติขาขันตินะ อันนี้ตัว อุดมการณ์นะแล้วก็ ประการที่สองคือพระนิพพาน นี่คือเป้าหมายนะ เป้าหมายที่ชาวพุทธทั้งหลายควรจะเข้าถึงนะ ที่สามคือการงดเว้น นะปปชิโตนะบรรพชิต ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยนะแปลว่า นะผู้ที่เรียกว่าตนเองเป็นบรรพชิตนี่นะ นักบวชทั้งหลายเนี่ย ต้องไม่ทำร้ายทำลายชีวิตของผู้อื่นเขา นะ แล้วก็ความสงบก็คือสมณะนะ มาจากคำว่าสมณะสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย นะถ้าพูดสรุปง่ายๆก็คือหนึ่งมีความ อดทนมีความ ภาคเพียรอดทนอย่างยิ่งนะอันที่สองก็คือ นะเป้าหมายก็คือเพื่อให้เข้าถึงพระนิพพานด้วยการรู้จักงดเว้น และมีความสงบนะอันนี้คือตัว อุดมการณ์ นะสี่ข้อด้วยกัน นะส่วนวิธีการมีอยู่6ข้อก็คือ อันนี้สำหรับการที่จะต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะ6ข้อนั้นคืออะไรการไม่พูดร้าย นะสัมมาวาจานะการไม่ทำร้ายนะสัมมากัมมันตะนะ การสำรวมในปฏิโมกข์ นะคือข้อวัดปฏิบัติต่างๆที่พระควรจะกระทำกันอย่างที่บอกแล้วยุคนั้นยังไม่มีพระวินัยสักข้อเดียวปาราชิก4สังฆาทิเศษ13อะไรพวกนี้ยังไม่มีนะ ให้ยึดหลักพวกนี้ร่วมกันเพื่อการที่จะออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วก็รู้ประมาณในการบริโภคคำว่าบริโภคในความหมายแบบพุทธนี่ทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคนะทั้งการใช้สอย นะทั้งการขบฉันนะทั้งอาหารการกินเนี่ยนะฮะ นั่นหมายถึงการบริโภคนะรู้ประมาณในการบริโภค นะแค่ไหนถึงจะพอดีกับตนเอง นะไม่สะสมจนเกินเหตุนะให้พอดีกับชีวิตของนักบวชนี่เป็นต้น นะการอยู่ในที่อันสงัดการนั่งการนอนในที่อันสงัดนะก็คือ พูดง่ายๆคืออยู่ในที่สงบไม่ไปคลุกคลีด้วยหมู่คณะนั่นแหละ จะได้มีเวลาที่จะพิจารณาดูตัวเอง นะ นอนน้อยกินน้อยภาวนามากนะนั่นคือวิถีชีวิตนักบวช แล้วก็อธิจิตเตจะอาโยโค ที่จิตเตจะอาโยโคคือตัวสมาธินั่นเอง นะท่านหมายถึงสมาบัติ8นะการฝึกสมาธิจนได้ฌานสมาบัติทั้งหลาย นะ ทีนี้ รวมท่านบอกว่ารวมถึงไตรสิกขาด้วยคือศีลสมาธิและปัญญาด้วยอันนี้มาจากอรรถกถาขุททกนิกายธรรมบทนะ เพราะว่า มาจากมหาประธานสูตรดีฆนิกายมหาวรรคนะพระสูตรนี้โอวาทปาติโมกข์ อันนี้คือบทที่เรา นะสวดกัน เมื่อเช้านี้แล้วอีกบทนะก็คือปฐมพุทธภาษิต นะอันนี้กล่าวถึงอะไรนะ มาจาก โพธิวัตถุนะพระเจ้าทรงตรัสไว้ นะ เล่า ให้แก่โพธิราชกุมารฟัง ถึงว่าเมื่อพระเจ้าทรงตรัสรู้ใหม่ๆเนี่ย นะ เมื่อตรัสรู้แล้วเนี่ยทรงเปล่งอุทานออกมานะตรัสกับตัวเองนะพูดยังไง นะเหมือนกับที่เราเคยพูดกับตัวเอง นะเราทุกคนเคยพูดกับตัวเองทั้งนั้นใช่ไหมล่ะบางทีก็บ่นตัวเองมั่งบางทีก็ตำหนิตัวเองมั่งอะไรไปตามเรื่อง นะแต่พระเจ้าพอตรัสรู้นี่ทรงเปล่งอุทานออกมานะเป็นปฐมพุทธภาษิตว่าเมื่อเรายังไม่พบ โพธิญาณเนี่ยนะไม่พบปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้เนี่ยก็ได้เวียนเกิดเวียนตายเป็นอเนกชาติ นะแปลว่าอะไรแปลว่าอเนกะนี่แปลว่าไม่ใช่หนึ่งนะ เอกะแปลว่าหนึ่ง นะเอาอะใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่งเป็นคำปฏิเสธนะเป็นอเนกะแปลว่าเวียนเกิดเวียนตายนับชาติไม่ถ้วนนะ แสวงหาในช่างปลูกเรือน นะในช่างที่นี้หมายถึงตัณหานะ ตัณหานี่เป็นตัวอย่างที่เคยบอกว่าเป็นตัวขับเคลื่อนให้เราต้องเวียนเกิดเวียนตายอยู่เงี้ยอยู่ไม่จบไม่สิ้น หาในช่างปลูกเรือน นะ แล้วก็ทรงเห็นว่าทุกขาชาติปุณณปุนัง นะปุณณปุนังมันแปลว่าอีกอีกอีกนี่นะเกิดแล้วเกิดอีกนะพูดภาษาไทยนะในที่นี้ท่านแปลความหมายว่าการเกิดบ่อยๆ เป็นทุกข์นะ แล้วก็ ทรงปรารภกับตัณหาว่าเนี่ยเจ้าตัณหาเรารู้จักเจ้าแล้วทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไปแล้ว นะโครงเรือนทั้งหมด นะของเจ้าเราก็หักเสียแล้วก็คือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงที่เหลือนะยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วก็คือตัวอวิชชาทั้งหลาย นะถูกเรารื้อทิ้งให้หมดแล้ว นะจิตของเราถึงแล้วซึ่งวิสังขารธรรมเห็นไหมวิสังขารคตังจิตตังก็คือ ซึ่งถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะถึงความสิ้นไปแห่งตัณหาแล้วตัณหานังขยมัชฌคา นะตัณหา ขยะนะแปลว่าสิ้นไปเสื่อมไปหรือขยะที่เรามาใช้ในภาษาไทยนะ เพราะนะครับว่าขยะก็มาจากคำว่าขยะตัวนี้แหละนะ แปลว่าสิ้นไปเสื่อมไปถึงความสิ้นไปแห่งตัณหาแล้ว หมายถึงถึงพระนิพพานอันนี้คือความหมายของ พระสูตรทั้งหมด นะ เอาละเดี๋ยวเราสวดกันต่อนะนี่นะ